สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมกับบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด จัดกิจกรรมภายใต้โครงการเตรียมความพร้อมชุมชนเข้มแข็ง รับมือภัยพิบัติจังหวัดนครศรีธรรมราช ติดตามรายละเอียดในมีดีรายวันค่ะ ที่ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์และฝึกอบรมเทคโนโลยีดิจิทัล สอง ชั้น สอง มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช คุณผลใหม่จิระยิ่งพันธ์ ผู้จัดการศูนย์ขนส่งทางอากาศ บริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด เป็นประธานในพิธีเปิดอบรมเชิงปฏิบัติการ ใช้งานฐานข้อมูลสารสนเทศภูมิศาสตร์ แผนที่เสี่ยงภัยแบบดิจิทัล โครงการเตรียมความพร้อมชุมชนเข้มแข็ง รับมือภัยพิบัติจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมมอบไฟล์ข้อมูลพร้อมคู่มือ ให้กับแต่ละองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมกับบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด บูรณาการร่วมกันจัดอบรมและส่งมอบไฟล์ข้อมูล แผนที่เสี่ยงภัยแบบดิจิทัล ภายใต้โครงการเตรียมความพร้อมชุมชนเข้มแข็ง รับมือภัยพิบัติจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นการอบรมทบทวนแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ให้มีความเหมาะสม สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเป็นสำคัญเป็นการเพิ่มศักยภาพให้กับคณะกรรมการป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยชุมชน ให้ชุมชนมีความพร้อมในการจัดการภัยพิบัติด้วยตนเอง สามารถบริหารภัยพิบัติได้อย่างเป็นระบบ ลดความเสี่ยงและผลกระทบจากการเกิดภัยพิบัติ พร้อมกับการรายงานข่าวสถานการณ์ภัยพิบัติในชุมชน ให้เป็นไปอย่างรวดเร็ว บูรณาการการปฏิบัติระหว่างชุมชน กับศูนย์บัญชาการจังหวัด และเป็นชุมชนต้นแบบด้านการเตรียมความพร้อมในการรับมือภัยพิบัติ คุณผลใหม่จิรายิ่งพันธ์ ผู้จัดการศูนย์ขนส่งทางอากาศ บริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัดกล่าวว่า จากสถานการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาของจังหวัดนครศรีธรรมราช และบทเรียนได้เป็นบทพิสูจน์ให้กับคณะกรรมการชุมชน ในการบริหารจัดการภัยพิบัติให้ผ่านพ้นวิกฤต ประชาชนมีความปลอดภัย เกิดความมั่นใจในการดำรงชีวิต และทรัพย์สินของประชาชนได้อย่างมืออาชีพสำหรับกิจกรรมส่งมอบไฟล์ข้อมูล แผนที่เสี่ยงภัยแบบดิจิทัลในครั้งนี้ เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่สามารถใช้ในการศึกษาแผนที่ทางอากาศ หรือระบบดาวเทียม จากระบบดิจิทัล เพื่อประเมินความเสี่ยงและวางแผนรับมือกับภัยพิบัติ ซึ่งการดำเนินงานโครงการดังกล่าว เป็นหนึ่งในภารกิจหลักในการดำเนินนโยบายเพื่อสังคมของบริษัท เพื่อช่วยพัฒนาด้านการศึกษา การอนุรักษ์พัฒนาสิ่งแวดล้อม และเศรษฐกิจชุมชน ควบคู่ไปกับการสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานให้กับประเทศ ซึ่งเป็นพันธกิจที่บริษัทเชฟรอนยึดมั่น และถือปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลาที่ได้ดำเนินธุรกิจในประเทศไทยมาเกือบ หก ทศวรรษ โดยเฉพาะในการดำเนินงานในจังหวัดนครศรีธรรมราช
Enjoy Maker Space เราต้องการสร้างพื้นที่ใจกลางกรุงที่เปิดโอกาสให้เด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไป ได้เข้ามามีโอกาสปลดปล่อยจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ของเขา ก็จะมาคิดมาประดิษฐ์ มาแก้ปัญหาจากโจทย์ที่เราให้ไว้
โครงการ เชฟรอน Enjoy Science สนุกวิทย์พลังคิดเพื่ออนาคต
มีดีทีวี ทีวีของชาวนคร